ถ่ายแบบ
หนึ่งสอง
ไหวไหม ถ่าย น่าสงสารจะไปเดินยังไง เอาจักรยานไปขี่ไหน เดินเป็นหุ่นยนต์นะ
อันนี้หลังจะไปไนท์ซาฟารีได้เหรอครับเนี่ย ฮะ อย่างนั้นเลยอ่ะเนี่ยโอ้โห
นี่มันพาอะไรวะ
ฉีดยา มีสองฝั่ง
โคมค่ะ รถก็ได้ก็รถ <laughs> เอารถก่อน ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
โอ้ย ไปที่รับ
ต้องมาจาก5 นาทีได้เลย
นะ
ถ่ายรูปถ่ายดารา มาแล้วออกจุดเดียวกัน
ไม่
อันนั้นผม
เขาโกได้กินด้วยครับ
โอ้ย
คนละกิน
เปล่าได้ เดี๋ยวเลี้ยง ต่าง
เออโกตั้งสติได้ดีถามก่อนดีกว่า
เออ
จะถ่ายด้วยเปล่าเนี่ย
นะ
<laughs> ถ่ายก็ยืนระนาบเดียวกัน
เอาเหรอเอ็เอาไม่ถ่ายไว้เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวไปตามเอาชุดนี้มาตัดเสื้อ
<laughs> หนึ่งสอง
ก็จะได้จับพันไก่ไปตรงตรงเลย
<laughs>